สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมีโค้ดมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครที่เล่นเกมนี้นะเขามีโค้ดแจกฟรีให้เราไปเติมแล้วก็ได้รับของรางวัลเล็กๆน้อยๆด้วย สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้วอยู่กันกับเกม Yggdra Resonance Re:Birth นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าโค้ดที่ได้มาเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำโค้ดมาด้วยนะคะ หลายๆคนที่ส่งข้อความมาบอกขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ส่งกันเข้ามานะคะ คราวที่แล้วได้ตัวใหม่มาใช่ป่ะที่เป็นโบนัสจากการสุ่มกาชาตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวฮิลล่ะ เป็นตัวฮิลที่แรงพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นเน้นที่ skill heal นะ ไม่ได้มีแบบ buff เสริมอะไรที่จะทำให้เพื่อนเนี่ยสลายสถานะ debuff หรือว่าจะเป็น skill ที่ไปสลายศัตรูอะไรอย่างนี้นี่ ตัวนี้จะไม่ใช่นะคะ เน้น skill heal นะ ถ้าเกิดใครที่สงสัยสำหรับตัวนี้นะคะต่อมาดูโค้ดกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ สำหรับเกมนี้นะคะ โค้ดกรอกที่ตรงนี้เลย นี่ตามแสงวิงวิงนี้ไป นี่นะคะ ทางมุมขวาบนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ วงกลมแล้วมีสี่เหลี่ยมเล็กๆข้างในนี่แหละ
漆黒の闇が我らを包む。
โอเค กดเข้าไปเลย นี่แล้วก็สังเกตเห็นรูปกล่องของขวัญหรือเปล่าเอ่ย นี่แหละค่ะ เติมโค้ดก็กดเข้าไปตรงนี้เลย เดี๋ยวจะขอแอบดูโค้ดนิดนึง สำหรับโค้ดที่ได้มานะคะ จะมีทั้งหมด 4 โค้ดด้วยกัน โค้ดแรก ก็คือ นี่เลย start with x นะคะ เอาล่ะ กรอกดูซิว่าจะได้รับอะไร ของขวัญนี้จะเข้าไปทางช่องจดหมายใช่ไหมอ่ะ มาดูที่ช่องจดหมายนะคะ สำหรับโค้ดแรกคือ อันล่าสุด อ่ะ นี่เลย คือค่าพลังงานนะคะเพื่อนๆ 120 สำหรับค่าพลังงานเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน เก็บเอาไว้สะสมเอาไว้เดี๋ยวเป็นตอนฟาร์มนะก็จะมาค่อยๆกดดึงออกมาจากช่องจดหมาย
漆黒の闇が我らを包む。
ค่อยๆใช้ทีละอัน เอาล่ะ มาดูโค้ดที่2นะคะ โค้ดที่2คือโค้ดนี้ Yggdra Re:Birth มาดูกันว่าโค้ดนี้จะได้อะไรนะคะ นี่เลย อุ้ย โค้ดนี้ดีมาก Yggdra Re:Birth เพื่อนๆ ได้ตัวสุ่มทั้งหมด 10 ใบด้วยกันนะคะ โอ้โห เดี๋ยวตอนเนี้ย กดรับไปก่อนก็ได้ เอ้ย เดี๋ยว
何？
เก็บไว้สุ่ม แต่ว่าตอนนี้คือแบบ
私が言っている言葉が理解できない。
ทีมเรามันค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาฟาร์มเลเวลนะคะ ก็เลยจะสะสมตั๋วสุ่มไปก่อน ดองตั๋วสุ่มไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้ต้อง
漆黒の闇が我らを包む。
ขอโทษเพื่อนๆด้วยว่า คลิปนี้เราจะไม่ได้มาสุ่มกันนะจ๊ะ จะมาแบบว่าดูโค้ดกันเฉยๆสำหรับโค้ดที่3นะคะเพื่อนๆ นี่เลย THANKUMASTER ไปดูซิ ไปดูซิว่าได้อะไร ชึด ได้เพชรทั้งหมด 500 เก็บสิคะรออะไร ป่ะ ดูโค้ดสุดท้ายที่มีตอนนี้กันนะคะเพื่อนๆ
漆黒の闇が我らを包む。
โค้ดนี้เลย We love Master ปุ๊บ ไปดูกัน โค้ดสุดท้ายนี้ได้เพชรมาอีก 500 เช่นเดียวกันนะคะ โอ้โห ถ้าเกิดใครมาเล่นใหม่อย่างเราอย่างนี้นะ โค้ดนี้ได้มานี่แบบ
何の変哲もない島でありながら、
ช่วยให้สุ่มได้อีก
各国から優秀な異能者が集うベルゲン島。
หลายมัลติเท่าไหร่นะ 10 แล้วก็
私が活躍する部隊としては十分だな。
ได้เพชรมาอีก 1,000ใช่ป่ะ ก็ลุยด่านอีกนิดนึง หาเพชรอีกสัก500นะคะ ก็จะสุ่มได้2รอบ 20 ตัวละครด้วยกันนะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ สำหรับการสุ่มหาตัวละครในเกมนี้ เพชรนี่ยังมีประโยชน์หลายอย่างนะ นอกจากที่จะเอาไปสุ่มตัวละครแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถเอามาเติมค่าพลังงานในการลุยด่านได้นะคะ เพื่อนๆฟาร์มของอะไรอย่างเงี้ยต้องอาศัยค่าพลังงานในเกมนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ชอบไหมสำหรับโค้ดใหม่ ชอบไม่ชอบยังไง สุ่มแล้วได้ตัวอะไรมาบอกกันทางช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย